เวลาภาวนาใจก็ต้องตรงกับร่างกายร่างกายก็ต้องตรงกับจิตใจก็ให้อยู่ด้วยกัน ปัญหามีอยู่ที่ว่าใจมันชอบเที่ยว มันเที่ยวรอบโลกได้หลายหลายตลบภายใน ไม่กี่วินาที แต่กายเสียงก็จะหามไปนู่นหามไปนี่มันก็หนัก เพราะฉะนั้นที่ จะให้ดูแลกันให้ใจก็ดูแลเรื่องของร่างกายให้ร่างกายให้ที่อยู่ของใจที่ดี ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ด้วยกัน ใจที่มันอยากจะเที่ยวว่าให้มันเที่ยวอยู่ในร่างกาย ที่ท่านเรียกว่าเที่ยวกรรมฐานในกายของเรา ดูเกสาโลมานาขาทันตาและโจ ไล่ไปเรื่อยๆว่าเรามีอะไรบ้าง เราจะดูลมหายใจ ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ เราดูลมทั่วร่างกาย แต่จะเที่ยวก็เที่ยวในนี้ให้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ให้มันเป็นสามัคคีกันคำว่าสามัคคีนี่สำคัญทั้งภายในทั้งภายนอก ถ้าขาดความสามัคคีภายในก็ อยู่กันไม่ได้ ถ้าขาดสามัคคีภายนอกมันอยู่กันไม่ได้เหมือนกัน มองหน้ากันไม่ได้ เราต้องฟังเขาเขาต้องฟังเราถ้าฟังซึ่งกันและกัน ก็อยู่ด้วยกันได้ เวลาภาวนาก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องฟังว่าร่างกายต้องการยังไงจิตใจต้องการยังไง ปรับปรุงให้มันเข้ากันได้ เราจึงจะมีความสุข